เรามาเจอเชือกหนึ่งครับมาตั้งแต่ อันนี้น่าจะมาตั้งแต่ ตอนเห็นแค่3เชือก สวัสดีครับโอ้แต่ว่าไหน
มาจากไปไหน
ซักเสื้อตัวนี้ด้วยนะ เอาเสื้อ ของเรามาให้หมดนะครับ เรามาเจอเชือกหนึ่งครับมาตั้งแต่ อันนี้น่าจะมาตั้งแต่ เมื่อเช้ามาเมื่อเช้า อยู่ข้างหลังร้านก๋วยเตี๋ยวเรา อ้าวมันเศร้าบ่ อ๋อเห็นขี่ช้างมาอยู่9 โมง มาตอน9 โมง อันนี้เพิ่งกลับมา ฮอด ประมาณ เมื่อเช้า เราก็มา พรุ่งนี้ ครับ เตรียมของเตรียมโซลาร์เซลล์ไปเลยพี่น้อง ตกปลาอีกนะ ชิวๆ ตกปลานะบ่ครับนี่ <laughs> เดี๋ยวช้างก็มาเต็มนี่ครับ น่าจะเดินทางพรุ่งนี้เยอะครับ ปีนี้น้ำเยอะนะครับทุกปีน้ำไม่เยอะ ตอนนี้เห็นหนึ่ง ตอนนี้เห็นแค่3เชือกแม่นบ่3ตอนนี้เห็นแค่3เชือก สวัสดีครับโอ้แต่ว่าไหน
มาจากไปไหน มาก่อนเขาเลยเดี๋ยวไม่บังอยู่
อ๋อ
ฟังคุณบ่
แม่ครับยังพูดแล้วครับ มาถึงมาตั้งแต่วัน ศุกร์ ฝนตก
มันตกแช่มันนี่
แม่นะครับ
ก่อนมาเมื่ออื่นบอกร้อยป้าได้
มืออื่นครับมืออื่น
ทักทายได้น่ะ ยา
อย่า
ทำแล้วบัดนี้
อันนี้ตกงานบ่ครับ
บ่สร้างแม่ด้วยนี่
สร้างโครงการบ่
บ่ตกงาน
อ๋อ
สร้างตกงาน
เห็นเขาว่าสิรับเพิ่มเนาะ
โอ้ย
เต็มคาราเบลเลยครับ ถอยก่อน
เราจะแกล้งนะว่าการเดินไปนู่นนะ ไปไหม แกล้งแล้วแกล้งใครนี่รู้จักไหม ทางตกงาน
ช้างตกงานนะครับ
4 ปีแล้ว เจอกันทั้งสองเชือกเลย มา
อยู่ตัวนู้นด้วยนู้น
อันนี้ก็มาก่อน
ช้างสีดอ
น้องสีดอค่ะ
ฝั่งข้างหลังนะครับตมูติมิเนาะ
น่ารัก
ตรงนี้ที่ปีที่แล้ว เอียงวะ ปีที่แล้วช้างตกมันอยู่นี่ ที่ตกรถ
สีดอกองคูณน่ะนะ
แม่นะครับ ตรงนี้มันเย็นอย่างหนึ่งนะมันใกล้น้ำมัน
ตรงนี้ไม่ค่อยร้อน
ไม่ค่อยร้อนนะครับ โอ้ รุ่นยายนวลจันทร์ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ที่ อยู่ใส่วะ
มาคนเดียวบอกครู
มากับโซครับ ตรงนี้เหมาะดีนะ
ฮะ
เย็น
ใช่
เหมาะเย็นดีมากครับ ใกล้น้ำด้วยครับ
เมื่อวันแขกก็เลยพากันเอาเตียงมาไม่งั้นนอนไม่ได้เลย
อ๋อ เมื่อวานฝนตกบ่
ตรงนู้นก็น้ำเยอะใช่ฝนตก
ตกนะ
จ้ะมีมื้อนี้แหละประทันตก แต่ก็ยานอยู่ยาม
แต่เขาว่าพายุเขาพายุออกมือนี่
แต่ทางบ้านเฮาบ่ตกดอกแต่ทางนี้ตก
บอครับ
ตกซุมื้อเลย มื้อนี้ดีตัวบ่ทันตก
ต้องเอาเตียงมานอน มีเขาขายผลไม้ด้วยนะครับ สามารถไปอุดหนุนได้ครับที่
<laughs> พอดีมีพี่คนหนึ่งเขามาซื้อเมื่อกี้ก็เลยสั่ง
อ๋อ
ชวนเขา
ใครจะมาเที่ยวงานช้างก็
มีทางนี้ก็ได้
แลกแบงค์20มาเยอะนะครับ
<laughs> ใช่แล้ว
มีหลายเชือก
ทางเยอะ
เดี๋ยวสักพักก็เตียนนะ นี่ อันนี้เขียนไล่เห็นยังครับ
อ๋อเขาอันออกโชว์นำอัน เพชรลายสร้างเพชรลายน้ำฉากนะ
อ๋อก็เลยเขียนไปเลย
ก็มาจากบ้านเขาหัดเขียนเขาก็บ่ทันได้ อันเขียนเป็นสำใดนะเขาก็เลยหัดเขียน
อ๋อ เราส่งเจลำเข้าประกวด
ก็โอ้ยป้าเลยไหนไหน หัดเขียนมาแต่บ้านว่าเขาบ่ทันเคยได้เขียน
ครับ
ตัวฉากอันนี้น้ำเขานะ แล้วก็อย่างสร้างเพชรลาย20 ตัวนะ โอ้ยไหน
เดี๋ยวหนีกันหนีกัน
ทำไมเขาชอบแกล้ง
เดี๋ยวมื้ออื่นเจอครับมื้ออื่น
จ้า
ขี่ออกมาหน่อย ตอกแตกกันมาบ่ปีนี้นี่ ก็มาเคลียร์พื้นที่ข้างล่างแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องมากวาดขี้วัวขี้ควายออกมีแต่ มันมีเขาเรียกว่าไรนะมันคันมากเลยนะครับ ไรเลยอะไรมันแบบ มาถึงบ้านแล้วนครหัว
ครับผม
คุณเตรียมของเรียบร้อย
เตรียมแล้วครับผมเตรียม
เองกลับไปซักเสื้อตัวนี้ด้วยนะ
ครับผมจะตักไว้นี่
เอาเสื้อ ของเรามาให้หมดนะครับ ชุดเชิ้ตบัวเตรียมเรียบร้อย
เตรียมแล้วครับผม
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
แล้วแต่ลูกพี่นะ
<laughs> พรุ่งนี้เอาเจ้ไปก่อนพรุ่งนี้ เอาเจ้ไป เอาไปก่อนนะครับหรือจะเอา2ตัวไปก่อนวะ
เทไปก่อนก็ได้
เอาเจ้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เอา พี่บัวพี่เมย์ไป รอบหลัง เพราะว่าเรา ต้องแสดง ช่วงเช้าซ้อม
ต้องซ้อม ต้องไปเส้นประกำ
เส้นประกรรมที่ไหน
ไม่รู้ครับว่าวันที่13เส้นประกำ
ก็พรุ่งนี้13นะเส้นประกรรมพรุ่งนี้เส้นประกรรมนะครับ บัวเตรียมพร้อมไหมลูก พร้อมมากครับบัวบอก ที่เราจะลำบอกน้องหมดเลยนะครับเตรียมชุดเตรียมอะไรแล้วก็ไปตัดผมกัน บอกกันหมดแล้วนะครับนี่ พรุ่งนี้จะเป็นอีกบรรยากาศใหม่นะพี่น้องจะไป งานช้าง โอ้นี่ เก็บหน้าบ้านครับ ดูสะอาดสะอ้านเลยนะ แต่ก็รก แต่ผมก็ทำรกนะครับ นี่ ทำดูแซมอีกนะ แซมจะไลฟ์สดคุยพูดคุยกับแม่ๆครับแซมสั้น ขันเมียง ผมก็จะไปเปลี่ยน อันนี้มาใหม่นะ ทรงผม บอกให้เขาตัดสับประงกไป 3-4 ทีนะครับ นั่งตัดผมปุ๊บดูรูปตัวเองเฮ้ยทำไมพุงออกวะ ทำไมพุงโลพุงโล แต่ต้องกินให้น้อยลง กินให้น้อยลงนิดนึงไม่ให้แบบพุงมันโลนะครับตอนนี้ขี่รถมา feel อารมณ์เหมือน FC เลย ที่มาเห็นพี่บัวเนาะ เฮ้ยทำไม คิดถึงรู้สึกแบบคิดถึงบัวเห็นบัวแล้วดีใจเฮ้ยพี่บัวจอดรถมาเรียกพี่บัวพี่บัวพี่บัวลูกพ่อ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง นะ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  นะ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 โนจะเป็น angel เหรอลูก โนจะเป็นนางผ้า โนจะเป็นนางผ้า โอเคนะฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ